สวัสดีค่ะวันนี้ครูอินดีพาคุณผู้ชมมาศึกษาเรียนรู้บุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพและมีความสุขในวัยเกษียณอายุราชการซึ่งสำนักง,งานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสอกอสคภูมิใจนำเสนอเพื่อเป็นต้นแบบแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงสมาชิกชอพอคอการชาปนก,กิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา และสมาชิกชพอสอการชาปนก,กิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษากรณีคู่สมรสถ,ถึงแก่กรรมตลอดจนบุคคลทั่วไปได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะผู้ชมคะตอนนี้ครูอินดีอยู่ที่อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาเกาะติดชีวิตของคุณครูต้นแบบนะคะที่ประสบความสาเร็จทั้งในอาชีพรับราชการและอาชีพเสริมด้วยนั่นก็คือธุรกิจรีสอร์ทและหอพักค่ะวันนี้พูดคุยกับดรเกิริกท่วมกลางค่ะสวัสดีค่ะ,ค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 ,ะคุณครูคะ่ะค่ะคุณครูคาทราบมาว่าคุณครูได้กู้ยืมเงินมาจากโครงการสวัสดิการสมาชิกชปคจํานวน1นึ่งล้านสองแบาทาร่วมกับ คุณภรรยาด้วยนะคะท่านละ1นล้านสองแสนบาทมาเริ่มต้นกับธุรกิจรีสอร์ทแล้วก็หอพักอยากจะให้คุณครูเล่าถึงที่มาที่ไปแล้วก็ชีวิตผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะถึงวันนี้กว่าจะประสบความสําเร็จค่ะพอรับเงินล้านมาเลยนอนไ่หลับเลยนอนไปหลับเลยเพราะอะไรนี่เยอะค่มาคิดว่าเมื่อเมื่อเรากู้เงินล้านมาแล้วถ้ากู้ต้องมีของต้องมีสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตก็เลยมาลงทุนทำรีสอร์ทไปลงทุนทำหอพักก่นอาคารพาณิชย์สามชั้น21ห้อง แีก็ oh. เพิ่มห้องรับแขกด้วยห้องพักส่วนต,ตัวด้วยรวมเป็น23ห้อง23ห้อง23ห้องครับจากภาวะที่เราเงินขาดเค้นนะขาดเค้นบ้างพอใช้บ้างเราก็เงินเดือนอก็มีใช้ระดับหนึ่งแต่พอมีหอพักขึ้นมาเนี่ยมันทําให้เราดูดีขึ้นค่ะดูดีคือมีเงินมีทอง <c oughs> ะนะการทำหอพักนี่ถึงเดือนรับเงินงเป็นเงินรับ <c oughs> รับจากยี่สกว่าห้องอเรารับทุกเดือนนี่ก่อเทียบเมื่อเทียบกับราคาที่เราต้อง ผลชาระกับธนาคารจากการกู้สวัสดิการพอกับเงินรายได้ที่มานี่เรายังเหลืออันนี้คือเป็นเป็นเป็นเหตุจูงใจทาให้เราเออน่าจะอยู่ได้ค่ะอันนี้แล้วก็ทาให้เราความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชีวิตเราเริ่มบวกขึ้นบวกขึ้นคะคะเริ่มมีเงินเหลือแล้วใช่คะปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นเหตุผลหลักเลยค่ะที่เลือกทําหอพักแล้วก็ขยายมายังธุรกิจรีสอร์ทอะค่ะการกู้เงินจากโชคะ อย่างแรกกู้ง่ายกู้ง่ายกู้ง่ายมากเลยเพาให้ปุ๊บให้เครดิตเลยสองใช้บุคคลเข้าประกันใช้ระยะเวลา,า,าในการผ่อนส่งที่ค่อนข้างยาวแล,และเราก็มีความคิดว่าเ,ออเราเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเงินตัวนี้ไปทำอย่างอื่นได้บ้างเราใช้บุคคลเข้าประกันไม่ต้องเอาหลักทรัพย์ก็สามารถกู้ได้เลย,เลยค่ะทาหอพักอยู่ระดับหนึ่งส่งไประยะหนึ่งเหมือนกับว่าโอเคแล้วอืนตัวแล้วอยู่ได้แล้วพอชีวิตใกล้เข้ามาตอนเกษียณ ปีก่อนเกษียณปีนึงนะเราจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะทําอะไรดีธุรกิจของภาคเราอยู่ได้แล้วน่าจะต่อยอดอีกสักอันนึ่งก็คือเลยมาทํารีร์นนี่เป็นจุดที่สองการทํารีร์ทนี่ก็เลยคิดกับคุณครูจิตนาว่าเราจะทําที่นี่ให้เป็นที่พักเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งแห่งความสุขและก็สามารถบริการชุมชนได้ปลูกพืชเศรษฐกิจทุกตัวที่จะเป็นรายได้ที่จะเป็นอาหารของตัวเราครอบครัวและก็ชุมชน มีนาในพืชในเปลงนาก็มีข้าวใน่อปลาใน่อก็มีปลาในพื้นที่บริเวณก็มีสวนผักครบครบทุกส่วนเราทำรีสอร์ทให้เป็นจุดขายแต่เราจะทำรีสอร์ททุกส่วนให้ขายได้นี่คือเป็นจุดขายของเราจุดขายเลยทุกส่วนขายได้จุดขายเศรษฐกิจ่เศรษฐกิจที่เราจึงเป็นที่มาของดูนากรีนรีสอร์ทของที่นี่นะคะหลายทัานคู่กันมาแล้ว นํ่งไปใช้สเปรศปะเราเรียกว่ายังยังยังขาดเป้าหมายที่ชัดเจนต้องมีเป้าหมายชัดเจนาต้องชัดเจนครับอย่างที่สองคือต้องมีความรู้ประสบการณ์ในการทํางานหลายท่านกู้มาทําดีสอดแล้วอาจจะสาเร็จไม่สำเร็จได้บ้างแต่เพราะฉะนั้นเราต้องหาความรู้ต้องศึกษาแล้วก็ต้องมั่นคงในในการทํางานล่ะเอาล่ะเราจะทาอย่างนี้แหละความเนี่ยวแน่ในชีวิตที่ต้องทําให้มันดีอันนี้คือจะสามารถฟันฝ่าแล้วก็ลดปัญหาเพราะที่ผ่านมาจะพบว่า ปัญหาหนี้สินครูเยอะเหลือเกินแต่เราย้อนกลับมาดูตัวเราอะเอวันนี้เราก็มีหนี้สินเหมือนกันนะแต่เราเอาทรัพย์สินกับหนี้สินมาเปรียบเทียบกันดูอทรัพย์สินเราก็มีมากกว่าหนี้สินะทําทให้เรายิ้มได้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ<อ>เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงสมาชิกชอพอคอและสมาชิกชอพศสอกับบุคคลต้นแบบที่ทุกท่านจะได้นำไปศึกษาเรียนรู้และเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความสุขที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับคุณครูเกลิกท่วมกลางข้าราชการครูบำนาญอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของธุรกิจหอพักจินตนาและดูนากรีนรีสอร์ทค่ะสนับสนุนโดยสกสค และตูไกด์4.0ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้